การลงโทษจนเป็นครูทำร้ายศิษย์อย่างรุนแรงป่าเถื่อนจนได้รับบาดเจ็บทั้งทางร่างกายและจิตใจ พฤติกรรมเหล่านี้ไม่เคยหมดไปจากสังคมไทย ล่าสุดที่บ้านช่วงม่วง ตำบลนาสัก อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง ได้เกิดเหตุสะเทือนใจเมื่อเด็กชายปฏิภาณอายุเพียง 7 ขวบ ถูกครูประจำชั้นป.1 ลงโทษด้วยการใช้ไม้ฟุตเหล็กฟาดหน้า 14 ครั้ง ตบปาก 10 ครั้ง และหยิกคอก่อนจะไล่ให้ไปล้างห้องน้ำ เป็นการทำโทษที่หยิบขนมของครูมากินโดยไม่ได้ขอ เมื่อครูชายใจร้ายวัย 22 ปีคนดังกล่าว เห็นว่าเด็กชายวัย 7 ขวบมีพฤติกรรมเป็นขโมย จึงลงโทษอย่างรุนแรงดังกล่าว โดยเหตุเกิดเมื่อวันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าชื่นชมจากเหตุสลดใจครั้งนี้ก็คือ ความใส่ใจของชาวบ้านในพื้นที่ที่มีความเอื้ออาทรดูแลกันและกัน จนทำให้เรื่องครูใจโหดถูกเปิดโปงให้ส่วนรวมรับรู้ เริ่มจากในเช้าวันศุกร์ที่ 3 ตุลาคม นายสุรพรจันทบ สารวัตรกำนันตำบลนาสัก สังเกตเห็นน้องพอดวัย 7 ขวบไม่ไปโรงเรียน และพบว่าใบหน้าที่แก้มมีรอยแดงช้ำ จึงเกิดความสงสัย โดยตอนแรกคิดว่าเด็กถูกแม่ทำร้าย สารวัตรกำนันจึงแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านทราบ ต่อมานายณรงค์เดชวงอ้าย ผู้ใหญ่บ้านจึงไปสอบถามน้องพอดจนทราบว่าเด็กชายถูกครูประจำชั้นทำโทษ ตีด้วยฟุตเหล็กถึง 14 ครั้ง ตบปาก 10 ครั้ง รวมทั้งลงโทษหยิกคอนายณรงค์เดชเห็นว่าการกระทำของครูเป็นการกระทำที่รุนแรงเกินกว่าเหตุ เป็นการทำร้ายเด็ก ทั้งที่ระเบียบของกระทรวงมีคำสั่งห้ามไว้ชัดเจน นายณรงค์เดชไม่ให้ครูทำร้ายร่างกายเพื่อลงโทษเด็ก จึงให้แม่พาลูกไปตรวจร่างกายและให้เข้าแจ้งความ พร้อมแจ้งกำนันให้ไปสอบถามข้อเท็จจริงเพิ่มเติมจากทางโรงเรียน เพราะมีการประชุมที่โรงเรียนอยู่แล้วในวันเดียวกัน ต่อมาครูชายวัย 22 คนก่อเหตุได้โทรมาหากำนันเพื่อขอโทษและขอให้ไม่เอาเรื่อง ตนเองบอกไปว่าเรื่องเกิดมา 3 วันแล้ว ทำไมเพิ่งจะมารู้สึกผิดวันนี้ หากไม่มีใครรู้เรื่องก็คงจะเฉยๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และหากปล่อยไว้เด็กคนอื่นก็อาจจะถูกทำร้ายร่างกายแบบรุนแรงในลักษณะเดียวกันนี้อีก จึงได้ยืนยันว่าจะดำเนินการตามกฎหมายให้ถึงที่สุด ทางด้านนางดา นามสมมุติอายุ 48 ปี แม่เด็กชายปฏิภาณหรือน้องพอสอาชีพรับจ้างเล่าว่า วันนั้นตอนเย็นครูเอ นามสมมุติ ได้โทรมาบอกตนว่าลูกไปขโมยขนมครูกิน แต่ไม่ได้บอกว่ามีการทำโทษลูก จนกระทั่งเลิกเรียน อาของน้องพอสไปรับลูกกลับมาส่งที่บ้าน เมื่อตนกลับมาจากทำงานเห็นลูกนั่งเหม่ออยู่หน้าบ้าน และเห็นรอยช้ำที่ใบหน้าของลูก เมื่อถามลูกจึงทราบว่าถูกครูตีด้วยฟุตเหล็ก เพราะไปเอาขนมบนโต๊ะครูมากิน นางดาเปิดเผยทั้งน้ำตาว่า วันนั้นไม่ใช่ว่าลืมไม่ให้เงินลูกไปซื้อขนมกิน แต่ตนเองไม่มีเงินที่จะให้ลูกไปโรงเรียนจริงๆ ตนเองรู้สึกผิดโทษตัวเอง สงสารลูกมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ตอนแรกจะไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน แต่ผู้ใหญ่ไม่อยู่ ตนเองรับไม่ได้ที่ครูทำรุนแรงกับลูกขนาดนี้ เวลานี้ลูกผวาบอกว่าไม่อยากไปโรงเรียนเพราะกลัวครูตี จึงอยากบอกทางโรงเรียนว่าขอให้ย้ายครูคนนี้ไปอยู่ที่อื่น ไม่ควรให้อยู่กับเด็ก หลังจากเรื่องที่ปรากฏขึ้น ปรากฏเป็นข่าวสะเทือนสังคมในทุกแพลตฟอร์ม ทั้งสถานีโทรทัศน์และโซเชียลมีเดีย ครูผู้ก่อเหตุพร้อมด้วยบิดามารดาของตน ได้หิ้วกระเช้าเข้าไปกราบขอขมาผู้เสียหายถึงบ้าน ก่อนจะใช้มือตบหน้าตนเอง 3 ครั้งเป็นการทำโทษ เพื่อขอร้องให้ถอนแจ้งความ ขณะที่ผู้เป็นบิดามารดาแจ้งว่า บุตรของตนซึ่งเป็นครูมีอาการป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้ว จึงได้แสดงพฤติกรรมดังกล่าวกับลูกศิษย์ขอให้ผู้เสียหายให้อภัย แต่นางดาซึ่งเป็นมารดาของเหยื่อโหดยืนยันว่ายังไม่มีการยอมความใดๆทั้งสิ้น และจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด แม้ว่าในช่วงแรกเจ้าหน้าที่ตำรวจจะไม่รับแจ้งความ โดยระบุว่าเด็กอาจจะโดนข้อหาลักทรัพย์ เป็นประวัติติดตัวไปด้วยก็ตาม ขณะเดียวกันธารน้ำใจจากคนในพื้นที่ทั้งพระสงฆ์และฆราวาสรวมทั้งหน่วยงานภาครัฐ ได้หลั่งไหลไปยังครอบครัวของเด็กชายวัย 7 ขวบ ซึ่งมีฐานะขัดสน มีการเยี่ยมเยียนให้กำลังใจ และมอบสิ่งของทั้งเครื่องอุปโภคและบริโภคจำนวนหนึ่ง ซึ่งไม่เพียงแต่จะแสดงให้เห็นถึงความผูกพันของคนในชุมชนนี้เท่านั้น แต่ยังเป็นสิ่งที่น่าชื่นใจว่า วัฒนธรรมไทยแบบดั้งเดิมที่เห็นอกเห็นใจผู้ที่ประสบเคราะห์กรรมยังคงได้รับการสืบสานมาจนปัจจุบัน แน่นอนว่ากรณีครูทำร้ายศิษย์ที่จังหวัดลำปางครั้งนี้ย่อมไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายอย่างแน่นอน เพราะอีกไม่นานก็จะต้องมีเคสต่อไปเกิดขึ้นในสังคมสะเทือนใจครั้งใหม่ ตราบใดที่กระบวนการสร้างบุคลากรในวิชาชีพครูยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง ตราบนั้นอสุรกายในคราบครูที่ซ่อนตัวอย่างเงียบเชียบก็พร้อมที่จะปรากฏตัวออกมาเล่นงานเหยื่อเมื่อถึงเวลา สิ่งหนึ่งที่พอจะช่วยป้องกันได้ก็คือครอบครัวและชุมชนต้องเข้มแข็งและติดตามใส่ใจดูแลบุตรหลานของตนอย่างใกล้ชิด เพื่อให้รู้เท่าทันเหตุร้ายที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วฉับพลัน เพื่อให้เป็นหนทางหนึ่งที่จะช่วยกันขจัดอสูรร้ายในคราบครูให้หมดไปจากสังคมไทย แม้จะต้องใช้เวลาอีกนานก็ตาม